ค่ะองค์นี้ค่ะ พระปางยืนห้ามสมุทรนะคะ เนื้อสัมฤทธิ์สนิมเขียวค่ะองค์นี้ค่ะ ความสูงจะอยู่ที่ 9.3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กว้าง 3.0 เซนติเมตรค่ะ เรามาส่องเนื้อพระกันค่ะ นี่นะคะ มีคราบกุค่ะ แล้วก็สนิมเขียวทั้งองค์เลยนะคะ หน้าชัดค่ะ ด้านหลังจ้ะ
สนใจคลิกดูราคาบูชาและภาพถ่าย ได้ที่ลิงก์ตรงช่องแสดงความคิดเห็นของวิดีโอนี้ได้เลยจ้า